นี้นะครับก็เป็น เกมที่ดีอีกหนึ่งวันนะฮะ ได้มีโอกาสได้สลับสับเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปครับเพื่อพักผู้เล่นหลัก ไว้เจอกับ แมตช์โคราชในวันวันเสาร์นี้นะครับ ก็ก็เป็นไปตามแผนของโค้ชเอได้วางไว้นะครับ ก็ มารอชมกันในในบิ๊กแมตช์วันเสาร์นะครับครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับเกมคงจัดเต็มนะฮะครับตามที่เราได้สเกล เบื้องต้นกันไว้นะครับ ก็ผู้เล่นหลักก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับทั้ง อังเดรเปโรโตแล้วก็ กัปตันแขกนะฮะเติร์กสลับลงไปครับผม ครับเต็มที่ครับวันเสาร์ครับผมขอบคุณมากครับ
เกมวันนี้นะครับก็ เราพยายามถ่ายให้เด็กใหม่นะครับ ได้เล่นนะครับ ก็น้องๆก็ทำกันเต็มที่เนื่องจากว่าเราเป็นรองอยู่เยอะนะครับ ก็ พยายามกันในเรื่องของบอลรับนะครับแต่ว่าก็ยังทำไม่ทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ต้องกลับไปฝึกซ้อมกันครับ ก็นัดสุดท้ายเราเจอกับ Air Force นะครับเราก็ต้องพยายามให้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะให้น้องใหม่หัดเล่นเพื่อที่จะ ฤดูกาลหน้านะครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่เราพยายามที่จะได้ทดสอบผู้เล่นบางคนนะครับในบางกลุ่มที่จะต้องมีการพัฒนาต่อนะครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยต้องพักเขามั่งนะครับในเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับส่วนการเล่นกับในวันเสาร์นี้นะครับกับโคราชนะครับเราก็ จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเรื่องโคราชเองเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับโดยโครงสร้างแล้วเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งเลยนะเพราะเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็พยายามให้มากขึ้นเพื่อจะเล่นกับเขาครับ
ชัยชนะนะครับ เพื่อที่จะไปลุ้น แชมป์ลีกแรกกับไดมอนด์ฟู้ดเพราะนั้นวันนี้สิ่งที่นักกีฬาแสดงออกมาในสนามเนี่ยคือ เรา กระหายในชัยชนะนะครับ แล้วก็รูปเกมโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่น่าพอใจมาก โดยเฉพาะเกมเรามีการ แก้ไขข้อบกพร่องดีขึ้นทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เรื่อยๆครับเพื่อที่จะไปเล่นไดมอนด์ฟู้ดเพราะว่าไดมอนด์ฟู้ดเป็นทีมที่ดี แล้วก็เป็นทีมที่ยังไม่เสียเส้นให้ใครเลย เพราะฉะนั้นการจะชนะไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยรายละเอียดทุกอย่างต้องมาให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ ถือว่าเราทำตามเป้าหมายที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็รอลุ้น วันเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะชิงแชมป์กับไดมอนด์ฟู้ด
แฟนนะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เขาเข้าดูได้ละ
เข้าดูได้เลยใช่ไหมเออก็ถ้าเข้าดูได้ก็มาดูที่สนามนะครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยน วิถีชีวิตนะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาดูกีฬาโดยเฉพาะลูกหลานเนี่ยถ้ามาดูกีฬาเนี่ยปลูกฝังในเรื่องรักการกีฬาเพราะนั้นแฟนคลับทุกคนเนี่ยอยากจะดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเราติดโควิด แล้วก็เราค่อนข้างจะเครียดใน กับโควิดเพราะฉะนั้นเรามีกีฬาเนี่ยผ่อนคลายพาลูกพาหลานวันหยุดนะครับมาดูกีฬาแล้วจะได้ความสนุกแล้วก็ได้ปลูกฝังให้ลูกหลานด้วยแล้วก็ นักกีฬาสองทีมคิดว่าน่าจะเล่นตอบสนองคนดูแน่นอนครับวันนั้นครับขอเชิญชวนวันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ครับ
เอ่อรูปรูปเกมวันนี้บอลแรกเราไม่ดี พอไม่ดีแล้วเนี่ย มันรวนไปหมด เอ่อ การรับเสิร์ฟอะไม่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 ดีมากๆพอรับเสิร์ฟไม่ดีเนี่ยพอแต้มห่างเขาก็ยิงเสิร์ฟอัดเราใหญ่เลยวันนี้ เอ่อ เด็กมันมันมันมาไม่เสถียรมันมันมามันมามันผลัดกันเสียมันผลัดกันเสียทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นง่ายพอแต้มห่างเขาก็เล่นง่าย พอจะไล่ทันจะไล่ทันก็ไปอีกแล้วแล้วเพราะเราเอ่อมารับบอลแรกไม่ดีปุ๊บมันหลุดหลุดเป็นชุดๆเลยเดี๋ยวต้องกลับไปแก้ไขใหม่ ครับ
แล้วในแมตช์ต่อไปเลยครับ
แมตช์ต่อไปเราก็เต็มที่กับวิสาขาครับครับเราเราก็พยายามปล่อยเด็ก เอ่อปล่อยเด็ก ลงไปดูว่าเขาพอจะเล่นได้ไหมในในเลขที่สองก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนตอนเลขสองครับ ครับ
ครับก็เกมนี้จริงๆแล้วเรา วางตัวนักกีฬาเพื่อที่จะดู ผลงานแล้วก็รูปเกมนะครับเพื่อที่ว่าจะเล่นกับไดมอนด์ฟู้ดในวันเสาร์เนี่ยนะครับเพื่อหาทีมที่ลงตัวที่สุดนะครับส่วนในเรื่องการแพ้ชนะเนี่ยเราเราตั้งใจมาเก็บสามคะแนนอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะลุ้นอันดับสองหรือถ้าวันสุดท้าย ขอนแก่นสามารถชนะสุพรีมได้เราก็จะมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น เราเราเรายังมีความหวังเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมทีมที่จะเล่นกับไดมอนด์ฟู้ดเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ วันที่เราจะเล่นกับไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยก็คิดว่า ก็คงจะเป็นรูปแบบที่น่าจะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับก็แต่เราจะเสียเปรียบในเรื่องประสบการณ์นะครับของไดมอนด์ฟู้ดมีผู้เล่นมีประสบการณ์สูงเพราะฉะนั้นเราเราต้องเก็บรายละเอียดให้ดีกว่าวันนี้นะครับอย่างที่ เห็นที่ปล่อยน้องลงไปหลายๆคนเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องรีบแก้ไขนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นเกมสนุกนะครับวันเสาร์
ความรู้สึกของโค้ชที่จะเจอแมตช์หน้าที่เจอกับไดมอนด์ฟู้ดนะครับ
ก็เรา เด็กๆทุกคนอยากแข่งกับไดมอนด์ฟู้ดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไดมอนด์ฟู้ดเป็นทีมที่เป็นทีมเต็งแล้วก็มีผู้เล่นศักยภาพสูง เป็นผู้เล่นที่ผ่านประสบการณ์ระดับชาติระดับนานาชาติมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ถ้าเจอเนี่ยเราต้อง ดึงหัวใจต้องแกร่งแล้วก็ความนิ่งต้องมา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถทำเกมของเราได้ดีแล้ว แต่เราจะเป็นรวนในตอนช่วงสำคัญทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจุดแก้ไขตรงนี้ถ้าเราทำได้แล้วโอกาสเราก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่า น่าจะสนุกครับ ก็ขอให้ตามมาเชียร์กันแล้วกันนะ
ค่ะวันวันเสาร์นี้นะคะ ทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะคะ พวกเราเจอศึกหนักอ่าเจอทีมไดมอนด์ฟูดนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่ยิมนิมิตบุตร ค่ะอยู่ อ่าสำหรับเสาร์นี้นะคะก็ ทางสนามเขาก็เปิดให้เข้าชมได้แล้ว ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ที่อยู่ใกล้โรงยิมหรือว่าใครที่แบบรอรอเข้ามาดูในสนามอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆนะคะ ให้มาเชียร์พวกเรานครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะคะสำหรับใครที่อ่ามาที่มาชมทางสนามไม่ได้ก็ชมทาง YouTube ช่อง TVA Channel ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ